เมื่อกี้ให้มา10 บาท
ตามคิวพี่น้องไปมาก่อนเอาก่อนเด้อครับบ่ต้องญาติกันครับได้สู่คู่สู่คนอยู่แล้วครับของเขามีหลากหลายครับ เอาเบิ่งเอาพี่น้อง ตามคิวครับตามคิวเอาพ่อค้าใส่ถุงครับ
เที่ยง20เลยครับ
เลือกเลยพี่น้อง ของมีหลายครับ มีสารพัดเลยปูปลาเห็ดเป็ดไก่ครับ เลือกแล้วก็ส่งให้พ่อค้าแม่ค้าเลยเด้อครับเด้อ
10 บาท
ตามคิวเลยครับไผมาก่อนเอาก่อน หาผู้ใดเลือกได้แล้วก็ส่งให้แม่ค้าได้เลยครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่ทุกคนครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับเติ้ลมักคัก channel ครับพาพี่พาน้องมา ชมบรรยากาศขายของครับมื้อนี้ครับอยู่ตลาดครับตลาดแลงครับยามมื้อแลงครับรีวิวเบิ่งสินค้าก่อน นี่ครับ สินค้าเฮามีปลาไหลนำเด้อครับนี่มีหนูนานํครับนี่สดๆเลยครับนี่ เอามื้อนี้ได้เป็ดมานำนี่ครับเป็ดเลย นี่ครับงามๆเลยครับนี่ครับเอาไปลาบนะพี่ สดเลยครับนี่สินค้าเฮามี รีวิวเบิ่งก่อนครับหลากหลายครับมื้อนี้ครับ นี่ปลาลดเด้อครับตัวลายๆนะปลาหลาดเด้อครับน่ะ พี่น้อง งามๆเลยครับสดๆเลยครับนี่ ฮะไผว่างแล้วก็แวะมาได้เด้อครับตลาดท้ายบ้านสมุทรปราการครับ นี่ครับงามๆเลยครับนี่ สดๆเลยครับ หาแนวไปกินแลงนี่ครับปลาช่อนครับ ปลาช่อนก็มีแบบเฮ็ดแล้วก็มีนะครับเด้อ เฮ็ดแล้วพร้อม ไปต้มยำได้เลยล่ะครับ สินค้ามีหลากหลายครับมื้อนี้ครับ หามาเลือกเอาปลาช่อนนาครับบ่ผิดหวังครับนี่ ไผซื้อร้านนี้ประจำไปนี่ ฮู้เลยครับ บ่มีเอาปลาเลี้ยงมาขายครับนี่ บ่ผิดหวังครับมาครับมาแวะมาชมกันได้ครับ ตลาดเริ่มก็ประมาณบ่าย 3ครับพี่น้องมาเลือกมาชมเลยได้เลยครับ ปลาไหลครับนี่ อันนี้ หนังครับ เอานี่ได้ ปลาตองมานำเด้อครับเด้อไผมักลาบมักเอาไปก้อยก็ ลาบดิบเนาะครับ อันนี้ปลาบูครับนี่ อย่างงามเลยพี่น้องแซ่บๆเลยครับมื้อนี้เอาหา ว่างแล้วก็มาหาแนวไปกินแลงกันเด้อครับเด้อ มาพบมาพ้อกันได้คือเก่าล่ะครับ นี่ครับ อย่างงามเลยปลาตองกันนะครับนี่ ปลาช่อนก็มีแบบเฮ็ดแล้ว คนที่ซื้อร้านนี้ประจำนี่เพิ่นสิรู้เด้อครับคนไทยคือกันครับ คนไทยส่วนมากคนไทยเพิ่นสิซื้อไปต้มยำครับ ปลาไหลครับโอ้ยังงามเลยพี่น้อง สดๆเลยครับ ต้มเป็ด คนที่มักนี่ก็โอ้สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย หาไผว่างก็แวะมาได้ครับ ใช้เวลาบ่โดนหรอกครับ เพิ่นก็พี่น้องเราก็ ยามแลงเนาะเพิ่นมาย่างซื้อแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดกินเนาะ ยามแลงวันอาทิตย์ครับพบพ้อกันได้ครับตลาดท้ายบ้านสมุทรปราการครับนี่อันนี้ปลาลูกคอกครับ มีสารพัดนี่หมูป่าครับ กบครับนี่ เอาไปออมเนาะใส่ผักใส่ อันนี้ปลาช่อนนะปลาช่อนเด้อครับมักเรียบร้อยแล้วครับนี่ใกล้บ้าน มีสารพัดพี่น้องมาเลือกมาชมกันได้ครับ ได้ ถั่วปีมานำครับ ตำกับปิ้งปลารสนะครับคือสิแซ่บครับ แซ่บๆเลยพี่น้องต้มไก่บ้านซั่ว ครับมาพบมาพ้อกันได้ครับตลาดแลงครับนี่เดี๋ยวเรารีวิวเบิ่งสินค้าก่อน นี่มีหอยนานำ นี่เห็ดบดงามๆเลยครับนี่ เห็ดบดเห็ดขอนครับ นี่ สะเดาครับนี่สะเดา กับลาบปลาตองเนาะคือสิแซ่บพี่น้อง นี่หนัง ออมใส่ขี้เหล็กต้มใส่ขี้เหล็กนี่นะครับอันนี้เห็ดขอนครับ เห็ดขอนแกงใส่ไอ้ หน่อไม้นะครับ รีวิวเบิ่งสินค้าก่อนจะให้ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นขายครับนี่หน่อไม้ซอยแล้วครับหั่นมาเรียบร้อยแล้ว แกงใส่เห็ดก็แซ่บครับแล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะไปหมก นี่น้ำยะนางครับสดๆเลยครับนี่ เริ่มแล้วครับ แม่ค้าเพิ่นเริ่มขายลูกค้าก็เริ่มมาแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นขายใช้เวลาบ่โดนครับ ลูกค้าก็เริ่มมาแล้ว
ไก่นี่ขายยังไง
โล160พี่ไก่จอแล้วครับ
เหนียวป่ะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว เอามาพบมาพ้อกันได้ครับ ช่วงเช้าเพิ่นกำลังขายแล้วครับ มาครับชมบรรยากาศเพิ่นขายนะครับเด้อบัดทีนี้นะครับ
ไก่นี่ขายยังไง
โล160พี่ไก่จอแล้วครับ
เหนียวป่ะ
ไม่เหนียวไม่เหนียวไก่บ้านครับ โล160เลยครับเลือกเลยเดี๋ยวผมชั่งให้ตัวไหนครับ
ตามขนาด ถ้าอ้วนหน่อยก็จะอยู่ประมาณโล2โล3ถ้าเล็กๆก็ประมาณโลนึง
ไหนอ่ะเล็กๆ
จะเอาประมาณเท่าไหร่ครับประมาณโลบ่
เอานิดก็ได้
เนี่ยครับ
สับให้หน่อยนะสับแบบต้มยำเล็กๆ
ครับ โอเคนะ
อันนี้180พี่ สับใช่ไหมครับ
สับค่ะ สับแบบต้มยำชิ้นเล็กๆนะ
โอเคครับ
180อันนี้ถูก
อ๋อตัวใหญ่ๆไล่ๆก็จะเอาไปและบ่ใหญ่
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว
สั่นว่าละมาบ่ทันน่ะ
เอาไปเป็นผู้ละเคิงโลกเคิง อะไรไหมคะเลือกเลยจ้า
อันนี้มันคืออะไรนะหนู
บักถั่วจ้าบักถั่วแร่
มีด้วยแล้วมะเขือแร่ ปลาล่าหน้าปลากระดีครับ
เหลือแค่นี้
พอแล้ววะไง ได้ครบแล้ววะ
ปีนึงมีหนเดียว เลือกเลยครับ อยากได้อะไรเลือกเลย ทำอะไรครับ กินได้เลยครับ 40ครับ ครับขอบคุณครับ เลือกเลยครับ อยากได้อะไรเลือกเลย เอาไหมเอ่ย
ให้ร่ำให้รวยเด้อความเจ็บก็ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ ให้เขามีเงินล้านเงินแสนละ
45เมื่อกี้ให้มา10 บาทครับ ผักเสี้ยน20เลยครับ ถุงละ20ครับ อย่างเดียวก็ บาทครับ กลับมา20เลือกเลยครับ
ตามไหนเยอะ
กำละซาวครับ เลือกมา อันนั้นถุงละ10ครับปู10มะเขือ10มะกอก10 2 4
เรียกว่าคือ
6 7 80 บาทครับ
ไม่น่า เนี่ย ไฟเรื่อยๆสดทุกเม็ดเลยครับผมคัดเรียบร้อยแล้ว
80ครับขอบคุณครับ เลือกเลยครับ
อันนี้กำเท่าไหร่ เอามากำ
เลือกเลยครับถั่วกำละ20บาทครับ
อะไรครับ
อันนี้ขายไงพี่
ฝากไปเท่าไหร่
ขายเป็นฝันแล้วขายเป็นโล
20ฝากละ20ฝากละ20 3ฝากไม่เอา50เหมาไปเลย เอาอัน
ไม่ดอง
ของลุง40 บาทครับ
ก็เหลือ3 ฝักพอดี ไม่ทันก็ใจไร้ใจเดียว
3 ฝาก50ใน40 บาทครับ โอเคเอาไหม ไม่แก่
ไม่แก่ไม่แก่
พอดีกิน
หายากนะปกติเขาขายลูก30 40เลยนะ
เลือกเลยอยากได้อะไรเลือกเลยครับ เลือกเลยอยากได้อะไรเลือกเลยครับ อยากได้อะไรเลือกเลย
มาช่วงนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ฟ้าวซื้อฟ้าวเมือแล้วครับช่วงนี้ประมาณ6:30แล้วครับ ฟ้าวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องครับที่มาอุดหนุนครับ ทางใดก็แวะมาเยี่ยมมาชมกันได้ครับ ตลาด ท้ายบ้านสมุทรปราการครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่มาอุดหนุนครับผม ขอบคุณหลายๆครับ